เอาละค่ะ ข้อนี้นะคะ ข้อที่ 5 เนาะ ชายผู้หนึ่งลากมวล 50 กิโลกรัมไปบนพื้นราบ เราวาดรูปพื้นราบนะคะ เป็นระยะทาง 10 เมตร มวล 50 กิโลกรัม ลากมันไปบนพื้นราบนะคะ ชายคนนี้ลากวัตถุนี้ จากบนพื้นราบเป็นระยะทาง 10 เมตรเนาะ แล้วลากต่อไปบนพื้นเอียงที่ทำมุม 37 องศา กับแนวระดับนะคะ กับพื้นราบ เป็นระยะทางบนพื้นราบอีก 10 เมตร ก็คือระยะทางบนพื้นราบตรงนี้นะคะ คือ 10 เมตร ด้วยอัตราเร็วสม่ำเสมอ อันนี้หมายความว่าความเร่งเป็นศูนย์นั่นเองนะคะ ตลอดการเคลื่อนที่ ถ้าหากสัมประสิทธิ์ความเสียดทาน เขาบอกค่ามิวมาเนาะ จงหางานของชายคนนี้ ก็คืองานที่ชายคนนี้กระทำเนาะ ว่ามีค่าเท่าไหร่ แต่ว่าพื้นอันนี้มันมีแรงเสียดทาน ใช่ไหมคะ เพราะว่ามันบอกว่ามีความเสียดทานที่พื้นราบและพื้นเอียง คือพื้นทั้งคู่นี้มีแรงเสียดทานนะ มีแรงต้านนะคะ ทีนี้เราเริ่มยังไงดี เราต้องหางานที่เกิดขึ้นที่งานของชายคนนี้เนาะ เนื่องจากแรง F ที่พื้นราบ แล้วก็งานของชายคนนี้ที่พื้น ชายคนนี้จะออก พอมันวัตถุมาอยู่ตรงนี้นะคะ วัตถุมาอยู่ที่อะไรนะ พื้น มาอยู่ที่พื้นเอียงตรงนี้อ่ะ ทิศของแรงจะเปลี่ยนไป เราต้องคำนึงถึงพื้นเอียงอีก เราก็เลยต้องแยกเป็นงานที่พื้นราบกับพื้นเอียงไม่เหมือนกันเนาะ นี่ก็จะต้องค่อยเป็นพื้นเอียงนะคะ เรามาหางานที่พื้นราบกันก่อนนะ ก็จะเท่ากับ Fs cos theta ซึ่งยังไงเซตากับทิศการเคลื่อนที่ ก็คือเป็น0เซตาเป็น0นะคะ ก็เลยทำให้ก้อนนี้เป็น0เป็น1เนาะ ทีนี้แรงเนี่ย แรงที่ชายคนนี้ออก แรง F นี่แหละมีค่าเท่าไหร่ ก็จากซิกมา F นี่พื้นราบเนาะ พื้นราบเท่านั้นนะคะ ยังไม่คิดพื้นเอียงนะ ยังไม่คิดพื้นเอียงนะคะ เท่ากับ ma ซึ่งเขาบอกว่าความเร็วสม่ำเสมอ ไปแล้วเนาะ เขาบอกว่าความเร็วสม่ำเสมอตรงนี้ ตลอดการเคลื่อนที่มันก็ทำให้ตรงนี้เป็น0ก้อนนี้ก็เลยเป็น0ไปเลยนะคะ แรงที่มากระทำกับวัตถุมีแรงอะไรบ้าง มีแรงของผู้ชายคนนี้ แล้วก็มีแรงเสียดทานเนาะ F ลบ F นะคะ เท่ากับ0 F ก็จะเท่ากับ แรงเสียดทาน ซึ่งแรงเสียดทานมีค่าเท่ากับ mu n แล้ว n ที่พื้น นี้เนี่ย พื้นราบเนี่ย มันก็จะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ W N ก็จะเท่ากับ mg นั่นเองเนาะ ก็เอามาแทนได้เลยเนาะ F เท่ากับ mu mg นะคะ ก็จะเท่ากับ เราไม่ต้องเขียนต่อก็ได้เนาะ เขียนมาเขียนตรงนี้เลยก็ได้นะคะ F จะเป็น mu mg คูณอยู่กับ S แล้วก็หางานเนื่องจาก แรงที่บนพื้นราบนะ แรงของชายคนนี้บนพื้นราบนะคะ สัมประสิทธิ์ก็คือ 0.2 มวลคือ 50 คูณกับ 10 ระยะทางที่เคลื่อนที่ได้บนพื้นราบก็คือ 10 คูณกันแล้วเนี่ย เราก็จะได้ออกมาเป็น 1,000 จูลนะคะ นี่คืองานที่พื้นราบ ได้แค่พื้นราบเองนะเนี่ย นะคะ ได้แค่พื้นราบเท่านั้นนะ นี่คือพื้นราบนะคะ ต่อมา งานที่พื้นเอียง W ที่พื้นเอียง ก็ต้องเกิดจากแรงของผู้ชายคนนี้ที่ดึงที่พื้นเอียง คูณกับระยะทางที่พื้นเอียง นะคะ cos เซตา cos เซตา เซตาในที่นี้อ่ะ ทิศการเคลื่อนที่ก็เป็นทิศพื้นเอียงแรง ก็เกิดในพื้นเอียงมัน ทำมุมเซตาเท่ากับ0เนาะ ตรงนี้เซตาเป็น0ก็เลยทำให้ก้อนนี้เป็น0ไปเลยนะคะ ทีนี้ต้องหาแรง ที่เกิด แรงของชายคนนี้บนพื้นเอียง ซึ่งทั้งระบบนี้ก็จะใช้ซิกมา F เท่ากับ ma แล้วความเร็วสม่ำเสมอ ใช่ไหมคะ มันก็เลยทำให้ความ มันก็หมายความว่าความเร่งเป็น0ก้อนนี้ก็เลยเป็น0นะคะ ซึ่งแรงที่กระทำกับ วัตถุบนพื้นเอียงนี้ มีแรงอะไรบ้าง มีแรง F เนาะ มีแรง F นะคะ มีแรงเสียดทานแล้ว มีแรง N ชี้ขึ้น อย่างนี้เนาะแรง N แล้วก็มี mg ชี้ลงอย่างนี้ ซึ่ง mg มันก็ต้องแยกองค์ประกอบ เป็นในแนวนี้เป็น W ตรงนี้เป็นมุม 37 เนาะ ก็จะเป็น W cos 37 แล้วก็มีทิศนี้ด้วย W sin 37 นะคะ ซึ่งในเรากำลังพิจารณาในแนวขนานกับพื้นเอียงมีแรง F กับ F ใหญ่ F เล็ก แล้วก็ W sin 37 มี 3 แรงเนาะในแนวพื้นขนานกับพื้นเอียงมี 3 แรงนะคะ ฉะนั้นซิกมาผลรวมก็จะต้องเกิดจาก 3 แรงมารวมกัน ซึ่งไอ้ที่ต้านการเคลื่อนที่มี 2 อันเป็นให้เป็นลบอะไรฝั่งนี้ให้เป็นบวกก็คือไอ้ที่เป็นบวกมีแค่อันเดียวคืออันนี้นะคะ ไอ้ที่เป็นลบมีแค่อันนี้ อันนี้เป็นลบนะ มี 2 อันนะคะ คืออันนี้ ก็คือจะเป็น F ลบด้วยแรงเสียดทานที่พื้นเอียงนะคะ แล้วก็ลบด้วย mg sin ก็คือ W sin 37 ก็ mg sin 37 เนาะ เราก็เปลี่ยนไปเลยนะคะ 7 เท่ากับ 0 แรงของชายคนนี้ที่พื้นเอียง ก็จะเท่ากับงานของแรงเสียดทาน แรงของแรงแรงเสียดทานบวกกับ mg sin 37 นะคะ ทีนี้แรงเสียดทานที่พื้นเอียงเนี่ย มันก็จะมาจากมิว n n ก็ต้องเป็น n ที่พื้นเอียง มิวเป็น 0.1 n ที่พื้นเอียงก็คือ n ของอันนี้ ใช่ไหมคะ n มันชี้ขึ้น ส่วน w อันนี้มัน w cos 37 เนาะ n มันก็เลยจะเท่ากับ w cos 37 นั่นเองนะคะ n เท่ากับ w cos 37 เนาะ ก็จะเป็น 0.1 คูณ w ในที่นี้ก็คือมวล 50 นะคะ ส่วน g ก็คือ 10 cos 37 เรากดเครื่องคิดเลขออกมา เราก็จะได้แรงเสียดทานที่พื้นเอียงมีค่าเท่ากับ 40 นิวตันนะคะ แล้วก็มาแทนตรงนี้เนาะ 40 นิวตัน บวกกับ m คือ 50 g คือ 10 เป็น 500 เนาะ ไซน์ 37 แล้วก็กดเครื่องคิดเลขนะคะ ก็จะได้เป็น 340 นี่คือแรงที่พื้นเอียงนะคะ อ๋อ มิวครูแทนผิดนะ มิวต้องเป็น 2 ตรงนี้ จะได้เป็น 80 นะคะ ตรงนี้ 80 แรงเสียดทานต้องเป็น 80 แทนตรงนี้ต้องเป็น 80 อันนี้ต้องเป็น 80 นะคะ ต้องเป็นแรงที่พื้นเอียงเท่ากับ 80 เนาะ อันนี้นะคะ เราก็จะเอาข้อมูลตรงนี้ไปใช้ต่อที่ตรงนี้เนาะ ก็จะได้เป็น 380 คูณกับระยะทางที่พื้นเอียง ก็คือระยะทางนี้เนาะ 10 นะคะ ก็จะคูณกันเป็น 3,800 นิวตัน เอ้ย จูลเนาะ งานที่แรงของผู้ชายคนนี้กระทำที่ทิศพื้นเอียงเนาะ ทีนี้คำตอบของเราได้มาแล้วนะคะ คืออันนี้แล้วก็คืออันนี้ เราก็มาคิดที่บรรทัดตรง ก็คือ 1,000 บวกกับ 3,800 จูล ก็จะได้ 4,800 จูล คือคำตอบของข้อนี้นะคะ บรรทัดนี้ นี่คือคำตอบนะ